กูใส่
ล็อกห้องเลยล็อกห้องเลย
เลือดได้ไหมเนี่ย
ล็อกห้องเลยล็อกห้องเลย
กำปั้นแห่งรัก ไม่ล็อกดิพี่โอต้องให้คนเต็มห้อง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกเข้ามามันก็มาเกรียนอีกอะ ชัวร์
เธอไม่มีของ
มีดอะไร
ห้องมันหมัดไง ต้องให้ฝั่งนู้นกดอะกดเข้าไม่ได้ หมัดมันห้องหมัด
แล้วไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว300ตัว
300 ตัว10 นาทีเอาว่า
ลิ้นจัดๆอ่ะ
พี่น้องเลือดเหลือ11
เต้เลือดมือว่าอะไรจะทอด
ลิ้นอ่ะ
เออมันจะเล่นยังไงวะเนี่ยเฮียมันเลย โอ้ โอ้ เฮีย แม่ง
นั่งทำไมวะ
มีอะไรก็ค่อยคุยกันดิวะไอ้เหี้ยเออต้องสู้ด้วยหมัดดิวะ เออมีอะไรค่อยคุยกันจะต่อยกันดิ มีอะไรก็ค่อยคุยกันดิอย่าแบบ แม่ง ขำจนปวดกรามไอ้กูบอกเลย
ไอ้ปีกไอ้นั่นมาไอ้เต้ใช่ไหม ปีกก็มูไอ้เต้ไป
ล้อม
โอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อก โดนบล็อก โอ้ยเฮียโดนบุม โอ้ เออ ยุคสมัยนี้เขาเรียกว่าชายหญิงเขาเท่าเทียมมีอะไรคุยกันด้วยหมัด มีอะไรคุยกันด้วยหมัดเออลุมแม่ง ลุมแม่งลุมแม่ง ลุมแม่งลุมแม่งเออ
ตายชนะ
กดเมาส์ค้างไงเหี้ย อ่าอ่าอืออือเลย
ผมว่า
อือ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 
ไม่เอาอีกแล้วไอ้สัส ตั้งป้อมไอ้เหี้ย
เอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อก อือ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  อืออืออือ ไอ้เหี้ยโคตรมัน ไอ้เหี้ยถ้าเน็ตกูดีนะกู stream เล่นเลยนะ โอ้ กูขำปวดกรามอ่ะ วันนี้คือแล้วแม่ง300คิวนะ ก็แม่ง
อย่าลุมดิอย่าลุมดิ
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะ
เออ
ใครล้าตัวสัตว์ไอ้เต้
เอ้ยสินัทอย่าวนอย่าวน
นี่แหละที่เขาเรียกว่าความเท่าเทียม
นี่แหละความเท่าเทียมที่แท้จริง ยุคสมัยของประชาธิปไตย
ข้างล่างดิ
นี่แหละที่สามกีบต้องการ
ยึดกูได้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยลีนัทแม่งวิ่งวน
เทียมไหมล่ะ
เท่าเทียมเลยนี่ต่อยกันเลยมีอะไรก็ต่อยกัน เออลุมดิครับ1-1เลยล่ะใช่ไหม ลุมดิครับ เออเออ เออ เออ
ตั้งป้อมเอาอีกแล้วไอ้สัส
เออเออกูโดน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 
คุยกันคุยกัน
ตี นี่นี่นี่ เนี่ยมาถึงความรัก โอ้ย อืออืออือแม่งมีแต่เสียงอือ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 นั่นนะ อือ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 
เป็นร้อยตัวเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะครบ 300วะ
โคตร โคตรย้อนยุค
อย่าบังมัน
ควรเป็นเวลาที่ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วนะเวลา คนยังเต็มห้องเลย
อะไรแค่
นี่สินะที่เรียกว่าหมัดคือแม่ให้ลูก
ลูกผู้ชายต้องคุยกันด้วยหมัดไอ้เหี้ยอย่าพาผู้หญิงมาลุม
โอ้ลูกอ่ะ
ใครก็วิ่งต่อยกูอะไรวะ
เฮ้ย ต่อยกันสไปเดอร์แมนต่อยสไปเดอร์แมน ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งวนกูใช่ไหม
ไอ้ปีกสีรุ้งมันชอบมาต่อยกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูโดนใครต่อยอยู่เนี่ย
โอ้ มันมีกันโซมาหมัดไปวะ
โอ้ยโดนโดนโดน เหนื่อยขำเหนื่อย กูเริ่มเหนื่อย
อย่าบังหมัดเพื่อนดิอย่าบังหมัดเพื่อน
แค่ตายระเบิด
ไอ้เหี้ยมันยิงวะ
เออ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 
กูเหนื่อยจริง
เออ
มึงอัดมึง
ไอ้เหี้ยอัดอยู่อัด
มึงไม่ได้
ขำอย่างเดียว
มุ้ง
เออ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  เออ เออเออเออ
ถ้าชีวิตจริงร่างกูคงหักไปแล้ว
นี่ตีมึงตี
กูโดนหลังเข้าเนี่ย
คลินิกไหนก็ไม่รับเย็บนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออบอลระเบิด
ก่อน
คลิกขวานี่คือต่อยใครไม่โดนแล้วคลิกขวาตอนเนี้ยต้องคลิกซ้ายเท่านั้นนะตอนเนี้ย
ไม่ทันพี่
เออคลิกขวาไม่ทันใครตอนเนี้ยต้องคลิกซ้ายอย่างเดียว
โดนต่อยทีนี้ไม่รับอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูมาเข้าหน้า
เออ เออเออ เออเออเออ เออ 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 ไอ้เหี้ยเออสงครามมนุษย์สัตว์อะไรเหี้ยเอ้ยอย่าวนดิอย่าวนดิ อย่าวนดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ลุมเหรอ
เดี๋ยวคนวน เจ๊ไปไหนวะเจ๊ได้เข้ามาเล่นด้วยปะวะ
ตายพี่
ว่า
ตายโดนรัวเลย
เออไอ้เหี้ย skill ตีนแมวนี่คือโคตรเกรียนเลยนะ เหยียบนี่ลดเลือดรัวๆ skill ตีนแมวกับ skill สายฟ้า
แอซิดกูนี่ทะลุไป4 เท่าแล้วไอ้สัตว์จาก
ใช่มันเวลาต่อยมันมีแต่ตาย
50
เออ
บางทีอ่ะแล้วไม่เหยียบตายห่าเลย
เออ
เฮ้ยอย่าบังหมัดเพื่อน
เออ
อย่าบังหมัดเพื่อน
โอ้โหดูดิ
ให้เพื่อนต่อยบ้าง
ดูตีนแมวมันเก็บ2 kill อะไอ้สัตว์ เออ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 
แล้วแฟนกูเป็นตรงนี้เนี่ย
เออเออ เออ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 
โดนไปเลย
เฮียสีนัดนั่งเนียนอยู่นี่ดีว่ะ กูว่าทำไมเรียกกูรถวะ เออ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 โอ๊ย
อุ้ย
เดียโดนตีนแมวตายเลย
โอ้แอคเทน
เออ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 
เยอะกว่าสกอร์คิวอีกอะ
เออจริงแอซิดเยอะมากอะ
เออเออ
เฮ้ยอย่าบังหมัดเพื่อนอย่าบังหมัดเพื่อน
เดี๋ยวมันกดเต็มห้องเลย
ไอ้เหี้ยทำไปเล่นไปฝั่งนู้นเขานำนะเว้ย ฝั่งนู้นเขาทำงานกันเป็นทีมว่ะ
ไม่เป็นทีก็แปลกแล้วที่ผมนั่งแอคเทนเดียว
เออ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 
เออ
เออ
เฮ้ยอย่าวน
เหลือนาทีนึงนาทีเดียวนาทีเดียวเหลือนาทีเดียวนาทีเดียว
ก็ต้องชนะที่
นาทีเดียวฝั่งนู้นชนะฝั่งนี้ไม่ชนะหรอกมันไม่ทันสกอร์หรอกมันฆ่าไม่ทันตั้ง10 ตัว
เฮ้ยหลัง
เออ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 
เลยลงถังไอ้สัส
เออเอออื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 อ
ใส่เลย1-3ถือว่าลุม
เออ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  ไอ้เหี้ยนัว โดนต่อยเลย แม่ง ตองกันเป็นแมลงวันเลยสัตว์ แม่งตองกันเป็นแมลงวันเลยใช่ไหม แต่ assist แต่ตอนนี้อืออย่างนั้นเลย ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นจะถึง300 kill แล้วด้วยทำเป็นเล่น เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไม่โคตรเอา ดูดิไอ้เหี้ย300สกอร์ ไอ้เหี้ย โคตรมัน
โอ้และเอ็กผมเยอะสุดแล้ว